ที่หลียังไงปิงอ่ะ
หอยเชอรี่หรือหอยโป้
หอยโปรหอยเชอรี่
เป็นหอยเชอรี่เบิดจุมือนี่
ตาก็บอกตัวได้หาเมื่อส่งพอดี
เมนูต่อไปบาดนี้หอยเฮ็ดไปได้นี่
บ่ก้อยเด้
แกะแล้วเพิ่นสิก้อยบ่
บ่แล้วตำบักหุ่งแล้ว
ล้างก็กินเลย
แกะแล้วก็ล้าง
ล้างกินเลย
กินก็ตำกิน
ตำบักหุ่ง
แจ่วตำหุ่งนี่
ของแซ่บอยู่ในนี้
ตามจริงน่ะเราครั้งนี้เราต้องแยก
ฮะ
เพราะวันนี้เราต้องลวก
ยามอันหามถึงลงมัน
เดี๋ยวก็ไปคั่นอันนี้ออกอีก
เพิ่นไปล้างเอาอีกรอบนึง
นี่
ให้ไปกวนล้างอีกรอบนึงอะไรตอนแรกหมด
เออลูกน้อยๆก็มีเลยบ่แม่นหอยอะไรเลยลูกน้อยๆนะหอยหยังก็
กระโจก
หอยจูได้น้อยๆนะ
ทำไมต้มหอยจุบใส่ด้วยเหรอ
เสร็จแล้วอันนี้ต้มเลย
ไปต้ม
ต้มไปได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยพอเปียบอกว่าทีมเลยทีมไม่ได้เลย
ล้างไหมเนี่ย
แสดงว่า
ยา
เอาตาเอาแล้วบ่นี่
ตักเลยแม่
เอาแล้ว
อร่อยตา
ไอ้แป้ง
แล้วรถเออเอา
แม่งมาแสดง
โอ้ย
ใหญ่ถ้าว่าเรา
เบิ่งดิเอาเบิ่งขนาดดิ
เอาหัวใหญ่เออ
หายากนะครับ
ว่าท่านกินมวยแค่นี้เลย
แต่ตำมึงน้ำไหนมันแซ่บ
เอาเอามาจนบ่หันเอาเข้าเอาจนเข้าปากบ่ได้เว้ย <laughs> สาธิตเลยสาสาธิต
เดี๋ยว
ตับมะฮุ่งพี่น้องใส่หอย
ไปต้องไปเลยดิเนี่ยไปเลยไป
อืม
ว่าไปก่อน
กินตำมึงแล้วก็ไปเลย
อืม
ไปว่ายังบ่ได้ดิ
อื้อหือแซ่บอืมแซ่บเลยเว้ย
แซ่บจนปากบอกเลย
บอกอะไรเตรียมปากเราเตรียมคำเลยว่ะมันสุดยอดเลยว่ะ
อืม
ลองเพลง
ตำมะฮุ่งส้มตำมะฮุ่ง
โอ้ยไปซิมไป
อันนี้ซื้อมาบ่ อันนี้ตำเอง
เออตำเอง
ทำไมตำอันนี้
เอสโซ่นะแม่อีแปงกันเลย
เฮ้ยคุณแป้งอันนั้นน่ะคุณ
อ่าไม่ครัวน่ะนะเออให้เป็นคนน่ะคนฝีมือสมัยขนมน่ะ
คนไปต่ำก็งาม
บ่
คนกินก็สวยพูดแล้วคน
อันนี้เด้
ซื้อตัวนี้
ตัวนี้ซื้อบ่
มือใดวะที่ว่าภาษานั้นนั่งคุยกับยันมันจะนอนตีหนึ่งค่ะตีสองค่ะ
เออ
ต้องกินแบบนี้มันยังแซ่บ
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยจอยดู
อีกนั่งลองเพลงเอ๊ะวะ
บริษัท
เดี๋ยวสองคน
บริษัทเป้เยี่ยมเลย
อ๋อต้อง
อืมบอกคือบักอันนั้นนะทักการเนี่ยอันเพจนะเพจมันกินนะ
เออ
ผมน้ำลายเนี่ยว่าจะอยากพักๆ
ไอ้นายนะเราเก่งไอ้นายนะเนาะไอ้นายเรากิน
อันนี้ไงกว่า
ยังมีสวีเดน
นะนะ พอตำหุ่งว่าจุบทานบ้างไงเรากินบดเสยนะ
อื้อหือ
โอ้เราใส่เราครับ
ข้าวมีมาพัก
ประเทศมันเป็นอย่างเด็ก
เนาะ เราใส่เราใส่ป๊อเบิดโอ้เก่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหลังไม่พอดู
เนาะว่าได้เลยนะ
เพชรบ่
ชื่อการมาเป็นนั่งเด็กมาอยู่
ตาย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 กูบ่
แล้วกิน กินจะแซ่บกว่านี้
ว่าพื้นนั่นแล้วก็พื้นนี่
หลังไม้ผัดเพชรมีบ่
อืม
อืม
ก็พื้นมักผู้เว้าสำนอยผู้เว้า เออมันมักมาไปไหน
หอยเนี่ยมาจากสดๆเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ยแกะเลย แกะหัวเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ล่างสารออกมาล่างแล้ว ต้ม แกะตาแกะนั่นเหลือแต่หัวครับผม
บ่มีโควิดแต่ตรงนี้
บ่มีโควิดครับตัวนี้
ออกจากมาจากห่วยดีขึ้นจากห่วยก่อนเลย
มาจาก
ไล่โควิดหัว
อืม
ห้วยบึงเบา
เออ
ห้วยหยังเกาะ
ห้วยบึงเบา
ห้วยบุงเบา เออ
โตอายุเอ้ยสื่อเลยนะ
โอ้คักว่ะ
ประเทศรุ่นรุ่นแม่มัน
คักเลยเนาะ
มันผลบ่มัก
อืมเข้ากันครับ
เข้ากันเลยว่ะ
หมู่มัน
อืม
เออ
ประเทศมันเป็นหมู่
สักคำก่อน
ใช้เต็มคำได้บ่
กับแม่มัน
อืม
ประเทศบ่อายุห้าสิบ
ตอนนี้
เออ
ตอนนี้
สามคำพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมไป
อืม
แต่ผู้ว่าบ่อายุสามสิบ
ห้าสิบละก่อนค่อยกินมา
ก็จะเอาเอ็มจากที่มันก็จะดิกซึงจะเชิงกิกซึงกะไป
ไม่ไทยเหรอ
เจเทรน
เอาเอาเอาไม่นะ
จะเอาเอ็มจากเอามากแล้วหนึ่งเถาปักน้ำมาเขากินไอ้กินมาเขากินเหรอ
ไก่แบบข้ามว่องคืน
โอ้น้ำแข็งมันล่ะ
สักจนถ่ายไอ้กินบ่แซ่บปกติ
โอ้ยไก่ปลาตัวมันคืน
มัน มัน
มานี่
ลูกสาวโมนิกเอาผัวมา
มันเป็นคนเรื่องเหรอ
ฮะ
เดี๋ยววันอีแม่แล้วไม่อยู่
คักคักพี่น้อง
น้ำแข็งมีบ่
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับ โอ้เมนูตอนเนื่องครับผม เมนูตอนเนื่องวันหยุด ครับ ขอบคุณครับ